ชุดตรวจแอนติเจน และชุดตรวจแอนติบอดีต่างกันอย่างไร ข้อ 1 แถบแสดงในตลับทดสอบของชุดตรวจแอนติเจนจะแสดงตัวอักษร C และ T ส่วนชุดตรวจแอนติบอดีจะแสดงตัวอักษร C G และ M ข้อ 2 ลักษณะการใช้งาน ชุดตรวจแอนติเจนเป็นชุดทดสอบตรวจหาโปรตีนของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่วนชุดตรวจแอนติบอดีเป็นชุดทดสอบตรวจหาภูมิตอบสนองต่อไวรัส ข้อ 3 ตัวอย่างที่ใช้ตรวจ ชุดตรวจแอนติเจนจะใช้สารคัดหลั่งจากโพรงจมูก ช่องปาก ลำคอ หรือน้ำลาย ส่วนชุดตรวจแอนติบอดีจะตรวจจากเลือด ข้อ 4 การตรวจและแปลผล สำหรับชุดตรวจแอนติเจนอนุญาตให้ประชาชนนำมาตรวจด้วยตนเองได้ ส่วนชุดตรวจแอนติบอดีห้ามประชาชนนำมาตรวจด้วยตนเอง การตรวจและแปลผล ต้องทำโดยบุคลากรทางการแพทย์ การอ่านผลทดสอบ จากชุดทดสอบแอนติเจน แบบที่ 1 ผลเป็นบวก จะมีขีดขึ้นที่ตัว C และตัว T แบบที่ 2 ผลเป็นลบ จะมีขีดขึ้นที่ตัว C เท่านั้น แบบที่ 3 มีขีดขึ้นที่ตัว T และแบบที่ 4 ไม่มีขีดขึ้นเลย ทั้งแบบที่ 3 และแบบที่ 4 จะไม่สามารถอ่านผลได้ ต้องใช้ชุดทดสอบอันใหม่